เรื่องของแก๊งทวงหนี้โดยเฉพาะหนี้นอกระบบฮะล่าสุดท่านพ่อเมืองจังหวัดนครพนมถึงขนาดต้องปราบปรามแก๊งนี้แก๊งนี้มีชื่อว่าแก๊งอาร์ตถั่วงอกลองไปดูคลิปก่อนครับ
นั่งลงก่อนพี่นั่งลงก่อน
นี่ครับฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองนครพนมฮะสวมรอยเป็นลูกหนี้ฮะนัดจะจ่ายเงินกับแก๊งถั่วงอกนายทุนเงินกู้ฮะอยู่ที่ถนนสารภาณุสรณ์นะครับตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมสุดท้ายรวบฮะ รวบเลยแสดงตัวจับนายอาร์ตหรือว่านายภัทรพลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็ยึดของกลางเป็นเงินสดจำนวนหนึ่งแล้วก็บัญชีลูกหนี้หลายรายฮะแล้วแก๊งอาร์ตถั่วงอกแสดงว่าจับหัวหน้าแก๊งได้อายุ ยี่สิบเอ็ด เองฮะคุณผู้ชมฮะตัวในอาร์ตรับสารภาพบอกว่าผมเนี่ยรับจ้างจากนายทุนให้มาปล่อยเงินกู้รายวันค่าจ้างเนี่ยอยู่ที่เดือนละ เก้าพัน บาทครับไม่รวมเบี้ยเลี้ยงเป็นค่าอาหารด้วยและลูกค้าส่วนใหญ่คุณผู้ชมฮะเข้าใจเลยภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปฮะ วงเงินรายละไม่เกิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท กู้เนี่ย ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคุณผู้ชมบางคนมากน้อยมันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่มันคือหนี้นอกระบบไงฮะเวลาเก็บต้นเก็บดอกเขาเก็บแบบรวมรายวันเป็นแบบระยะสั้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันครับผมและที่สำคัญดอกมันสูงอยู่แล้วฮะหนี้นอกระบบตำรวจพบว่าพฤติกรรมของแก๊งอาร์ตถั่วงอกที่นครพนมเนี่ยมักจะข่มขู่ลูกหนี้ ถ้ารายไหนไม่ให้ไม่มี ถึงขั้นลงมือทำร้ายครับเบื้องต้นข้อหาหนักนะฮะเป็นนายทุนเงินกู้โดยรับอนุญาตแล้วก็คิดดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดส่วนข้อหาอื่นๆนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนเอาผิดเพิ่มเติมรวมทั้งต้องขยายผลด้วยเพราะนายอาร์ตบอกว่ารับจ้างมาจากนายทุนต้องขยายผลไปถึงตัวของนายทุนนะครับผม